จากเครื่องบินสอดแนมน่านฟ้าเหนือทะเลฟันคมไม่พบสิ่งปกติ เอ๊ะ นั่นมันสัตว์สีชมพูปรากฏตัวเหนือผิวน้ำ แจ้งเรือดำน้ำให้มุ่งหน้าสังเกตการณ์พิกัด โอ ซี ศูนย์ศูนย์เก้าเจ็ด
จากเรือดำน้ำพบสัตว์ประหลาดสีชมพู ยิงตอร์ปิโดเลยหรือไม่
ช้าก่อน
โอ้ย ท่านคอปเนอร์ มันมุดลงใต้พื้นน้ำ
ซีเคร็ต ซีเคร็ต นี่ฉันซีเคร็ตวูฟเฟอร์นะ มีใครอยู่ที่นั่นบ้าง
ทุกท่านแยกย้ายกันไปตรวจรอบกำแพงเมือง มีข่าวอะไรใหม่ ท่านวูฟเฟอร์
ฝูงหนูมาถึงศูนย์พักพิงของเราแล้ว ซีเคร็ตสไมล์ตรึงกำลังอยู่เหนืออาคาร ข้าควบคุมฝูงชนอยู่ภายใน ซีเคร็ตนาฬิกาตาเดียวใช้พลังเร่งเวลาให้พวกหนูปั่นป่วนอยู่ ขอกำลังเสริมด่วน
แคทแมนทุกนายรวมตัวที่ศูนย์พักพิง
แคทแมนส่วนใหญ่ยังไม่ฟื้นตัวด้วยซ้ำ
เจ้าแก๊กยังไม่แข็งแรงส่งเจ้าเธอไปกับชินจิ
ฮ่าฮ่าไอ้หนูร้ายจงปั่นป่วน
ไม่ได้การแล้วท่านกวางเราไปกันเถอะ
ซีเคร็ตทุกท่านรวมตัวที่ศูนย์พักพิง
จัดมันเลยเพื่อนเอาให้หนักนี่แน่นี่แน่
ฝ่าเท้าสะเทือนปฐพีของข้าพเจ้าหน่อย โอ้ยเอ้ยไอ้หนูนี่คือใบแพะ
พบส้วมความเร็วสูงหน้าศูนย์พักพิง แคทอาร์มี่สกัดมันเอาไว้ให้ได้
พวกเราหยุดมันไว้เรามีปืนไฟ
ถึงเวลาที่พวกซีเคร็ตจะได้พิสูจน์ศรัทธาที่มีต่อเจ้าสัตว์ชินแคทจิก็อตอะไรนั่นแล้วสินะ <laughs>